ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ วิธีการเล่นรูบิกเกียร์อีกแล้วนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัว Cylinder เอ่อไซ <laughs> ลิ้นพันกัน Cylindrical นะครับ หรือเรียก Cylinder ก็ได้ Cylinder Gear นะครับ ก็คือเป็นทรงกระบอกนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือรูบิก ที่เป็นทรงกระบอกนะครับเนี่ยเป็นทรงกระบอกนะครับ เป็นแบบเกียร์นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ครับก็ setting เรียบร้อย ก็จะออกมาไป ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเก็บชิ้นมุมนี่ครับ นี่คือชิ้นมุมของมันนะครับ อ่ะให้เราสังเกตดูว่า อันนี้ขาวอะไร เอาแล้วเราทำหน้าขาวก่อนเนาะขาวส้มนี่ครับ ส้มต้องอยู่มาอยู่ฝั่งนี้ครับ ส้มเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ชิ้นนี้ ต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับผม ในการทำนะครับพลิกลงไปอยู่ด้านล่างนะครับผมพลิกตัวนี้มาอยู่ด้านล่าง นี่ครับนะด้านล่างแบบนี้ครับผม เสร็จแล้วก็พลิกชิ้นนี้มาไว้ตรงนี้แทนตัวนี้ครับ นี่ครับ เราก็จะได้ ส้มส้มนะครับตัวนี้เป็นขาวนะครับเอาฝั่งนี้ขาวเหมือนกันนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ บิดเลยครับมันอยู่ตรงกันนะครับบิดหลบเลย บิดหลบมาฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่ครับบิดมา นี่ครับ เสร็จแล้วบิดขึ้นมาด้านบนนะครับผมบิดขึ้นมาเลย นี่ครับ เราก็จะได้ชิ้นมุมสี่ชิ้น แล้วก็ center นะครับ center นะครับตัวนี้ตรงแล้วนะครับ สีเหลืองก็ได้แล้วนะครับ ต่อไป center ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ บิดเลยครับบิดให้มันตรงนะครับสีเขียวบิดสีเขียวครับบิดไปเลย นี่ครับสีเขียว ตัวนี้ก็ตรงแล้วนะครับ เขียวแดงเขียวแดงนะครับ อ่าเขียวส้มเขียวส้มนะครับส้มน้ำเงินส้มน้ำเงินโอเคแล้วก็ center นะครับ ต่อไป ไม่ยากครับตัวนี้เหมือนกัน การทำก็เหมือนกับตัว ทรงกลมเนี่ยครับเหมือนกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บชิ้นตัวนี้นะครับ อ่ะแล้วในเมื่อเราหมุนให้ตัวขอบกับ center มันตรงกันแล้วเราสังเกตว่าตัวไหนมันสลับกันอยู่ ตัวนี้ครับตัวนี้สลับตัวนี้นะครับก็คือเขียวขาว ต้องมาแทนเขียวเหลืองเขียวเหลืองต้องมาแทนเขียวขาวอ่ะ โอเคงั้นเราก็ใช้สูตรสลับครับ วางไว้ด้านบนแบบนี้นะครับผมสลับแบบนี้นะครับ สูตรเดิมนะครับผมสูตรเดิม เหมือนกับตัวทรงกลมนะครับอ่ะสูตรก็จะเป็น U นะครับ นี่ครับบิดไปให้สุดแบบนี้อ่านี่คือหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ R สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ U นะครับ แล้วก็ R สอง หนึ่ง สองอ่ะ โอเคตัวนี้ก็จะสลับแล้วนะครับผม อ่ะน้ำเงินขาวก็สลับเหมือนกันนะครับผม โอเคต่อไป อันนี้ถูกแล้วนะครับต่อไปเรามาดูชิ้นไหนที่มันสลับกัน ชิ้นนี้ครับ ส้มขาวนี่ครับมันตัวนี้มันอยู่ตรงแดงนะครับแล้วก็แดงขาว อ่ะในเมื่อสองชิ้นนี้สลับกันเหลืองก็ต้องสลับนี่ครับเหลืองก็ต้องสลับเหมือนกัน เสร็จแล้วถ้าสลับ ตรงนี้ก็ต้องย้ายไปตรงนี้นะครับนี่ครับเขียว เขียวเหลืองไอ้เขียวเขียวส้มนะครับมีเขียวส้ม อันนี้ทะแยงนะครับ แล้วตัวนี้ก็ทะแยงมาทางนี้นะครับอย่างตัวนี้ น้ำเงินส้มก็จะเป็นตรงนี้น้ำเงินส้มนะครับตัวนี้สลับกันนะครับการใช้สูตรตัวนี้สลับ สลับ ข้างล่างก็สลับแบบนี้ ส่วนด้านข้างก็ทะแยงนะครับด้านข้างทะแยง โอเคนะครับผมอ่ะ สูตรเดิมครับไว้ด้านบนแบบนี้นะครับเอาที่สลับตรงข้ามแบบนี้ไว้ในแนวตั้ง ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ส่วนที่สลับทะแยงจะอยู่ในแนวนี้นะครับผมจะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ อ่ะสูตรเดิมครับ U R สอง หนึ่ง สอง U R สอง หนึ่ง สองอ่ะ นี่ก็จะตรงสีแล้วนะครับผม ตรงสีแล้วนะครับ โอเคนี่ครับ ต่อไป อ่ะตัวนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับถูกแล้วนะครับผมต่อไปตัวนี้ ให้เราบิดเลยนะครับบิดบิดจนกว่ามันจะเข้านะครับดูซิมจะเข้าไหม อ่าโอเคเข้าแล้วนะครับผมต่อไปฝั่งนี้ครับ บิดครับ อ่า โอเคบิดไปเลย อ่ะเข้าแล้วนะครับผม ครบ ครบเรียบร้อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกรณีที่ชิ้นด้านบนสลับแล้วก็ชิ้นขอบ ตัวนี้สลับครับผม ครับ นี่ ในกรณีแบบนี้นะครับในกรณีที่เป็นแบบนี้นะครับ อ่าหมุนยังไงก็ไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวลองลองหมุนดูครับหมุนครับ หมุนยังไงก็ไม่เข้านะครับผมนี่ครับ นี่ครับนี่ครับจะเอียงอยู่แบบนี้นะครับ นี่ครับหมุนยังไงก็ไม่เข้า นี่ครับ แล้วก็ด้านข้างก็สลับด้วยนะครับ ด้านข้างก็สลับด้วย แต่ตรงนี้ตรงแล้วนะครับผม ตัวนี้เข้าแล้วนะครับ ด้านข้างตัวนี้พลิก ตัวบนก็เอียงไม่เข้านะครับ สูตรนะครับ วิธีการแก้นะครับ ให้วางตัวที่สลับไว้แบบนี้นะครับเอียงแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ วางไว้แบบนี้นะครับผม หันในแนวแบบนี้นะครับ อ่ะ สูตรก็จะเป็นแบบนี้ครับ U R U R U R นี่ครับ แบบนี้ครับ ตัวนี้เข้าแล้วนะครับ อ่ะ ในเมื่อตัวนี้พลิกแล้ว เราหมุนทับหมุนปกติเลย นี่ครับ ก็เข้าแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก็มีแค่นี้นะครับสำหรับตัวทรงที่เป็นทรงกระบอกเกียร์นะครับ หรือที่เรียกว่า cylinder gear นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ